คุณผู้ชมครับ คลิปนี้เป็นคลิปอัปเดต Anime Dimension ครับ ผมขอสัก30ไลค์ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไร แต่ถึงก็ดี ถึงก็ดีนะ ถึงก็ดี ขอให้ถึงนะ ขอให้ถึง ช่วยกดนะ ช่วยกดนะ แต่ไม่ถึงไม่เป็นไรนะ ไม่ถึงไม่เป็นไร แต่ขอให้กดนะ ขอให้กด โอเคนะ โอเค โอเค เอ้ยเปิดคลิปตรงไหนดีวะ เอ้ยตรงนู้นแล้วกัน เดี๋ยวต้อง เปิด shift lock ก่อนนะ อึ๊บ โอเค ขึ้นง่ายๆจังเลย
<laughs> กูโดดตั้งนาน
โอเคนะผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้กลับมาอยู่กับช่องเดิมกันอีกแล้วนะผมก็คือ SKTER_TV นะครับผมวันนี้นะผมเกมได้อัปเดตแล้วนะครับผมสำหรับ Anime Dimension นะครับผม Anime Dimension นี้ได้อัปเดตครั้งที่ 21 ได้แล้วมั้งน่าจะใช่เนาะใช่ป่าวะใช่ป่าวะคนตัดให้ดูหน่อยสิใช่เปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับผมว่าอัปเดตเท่าไหร่แล้วนะโอเคนะครับผมจะมาสรุปอัปเดตให้ฟังนะครับผมเป็นตามสไตล์ช่องเราเหมือนเดิมนะครับผม อย่างแรกเลยนะผมทุกคนเห็นได้ชัดอยู่แล้วครับผม ไททันล็อบบี้ครับผม น่า ล็อบบี้ใหม่อย่างสวยนะฮะออกมาในธีมที่แบบว่าอยู่ในกำแพงเนาะแบบว่าอันนี้ก็เป็นกำแพงแล้วก็เป็นเสาแบบมุมกำแพงนะผมแล้วก็เป็นบ้านเมืองเนาะ โอ้โหสวยงามนะครับผมเป็นล็อบบี้ที่ผมว่าสวยที่สุดตั้งแต่เกมอัปเดตมาแล้วนะครับผมโอเคนะผมต่อไปนะผมที่ผมจะบอกก็คือ skin ใหม่ครับผมเราไปแบบรวดเร็วนะครับผม skin ใหม่นะครับผมกดร้านค้าผมชุดแต่งกายนี่นะครับผมจะมี skin ของตัวละครนักเรียนนะผมก็จะมีอลิสนะผม Sword Art นะผมจาก Sword Art แล้วก็เอเลนนะผมร่างพี่เสดิร์ดแต่เป็นร่างพี่เสดิร์ดที่มัดผมนะครับผมแล้วก็เป็นฮินาตะนะครับผมร่างสคูลนะครับอย่างนี้แล้วก็คานิกิครับผม แล้วก็เป็นคริริโตะนะครับผม แล้วก็ริวโกะนะฮะ แล้วก็ skin สุดท้ายครับผมมิกาสะ ร่างนี้นะครับผมโอเคจบไปสำหรับ skin นะผมต่อไปนะผมคือ raid ไททันนะผมคือ raid ใหม่นี้นั่นเองนะครับผมก็คือตัวละครที่ผมจะพูดถึงก็คือไททันนะผมไททันจู่โจมก็คือเอเลนนะเดี๋ยวผมถอด skin ให้ดูแล้วกัน นี่นะครับผมเป็นอย่างนี้ ตัวละครที่เราจะได้นะครับผม เดี๋ยวผมถอดนี่ด้วยดีกว่า อุปกรณ์เสริมนะ ปึ๊บ เป็นประมาณนี้นะผมสำหรับไททันจู่โจมก็คือตัวเอเลนนั่นเอง นะก็คือ drop ได้จาก raid นะผมเดี๋ยวผมขึ้นภาพประกอบให้ประมาณนี้นะกันนะ ประมาณนี้นะผมสำหรับ raid ไททันนะโอเคต่อไปก็คือตัวละครใหม่ก็คือคุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตรงหน้าเลยนะครับผมมีแค่ตัวเดียวเนาะสำหรับอัปเดตนี้ก็คือไททันจู่โจมนะครับผมก็ skill เดี๋ยวผมก็รีวิวเหมือนเดิมแหละเนาะโอเคนะผมเราข้ามไปเลยดีกว่าเราอย่า พูดนานเพราะเดี๋ยวเราต้องรีวิวกันอีกนะ สัตว์เลี้ยงนะผมต่อไปก็คือสัตว์เลี้ยงนั่นเองสัตว์เลี้ยงกดร้านค้าผมร้านค้า raid เนาะใช้มงกุฎซื้ออีกแล้วนะผม นี่นะฮะเป็นมงกุฎนะผมก็จะมีตัวเหมือนเดิมนะเหมือนกับไอ้นี้เลยนะแค่เพิ่ม เอาคุโรมิกับอาควาออกนะครับผมแล้วก็รวบเป็นไททันเป็นเปอร์เซ็นต์ร่วมไปเลยเนาะเป็นอย่างนี้นะครับผม และต่อไปนะครับผมก็คือระบบการันตีนะครับผมโอ้โหเอามาใจช่วยเพื่อสำหรับคนเกลืออย่างเราจริงๆเลยนะครับผมซึ่งผมได้คำนวณแล้วนะผมก็คือมีคนคำนวณให้ตอน stream นะผมก็ใช้ทั้งหมด 15,000 ครับผมในการการันตี mythic นะครับผม และสำหรับ สัตว์เลี้ยงเก่านะครับผมก็คือตู้สัตว์เลี้ยงเก่าอันไหนเอ่ยนั่นนี่นะครับผมก็ใช้แค่60นะครับผมในการการันตี legend นะครับผมแต่ผมว่าก็ไม่น่ามีใครสุ่มแล้วนะน่าจะไปสุ่มมงกุฎกันหมดนะครับผมใช้ 15,000นะครับผมในการการันตี mythic นะครับผมก็ฟาร์มกันยาวๆไปนะครับผม นี่ก็จะเป็นสรุปสั้นๆเนาะเพราะว่า ถ้าจะดูจริงๆก็คือใน update note นี่นะผมก็จะมีแค่นี้จริงๆนะครับผมสำหรับการอัปเดตที่แบบว่ามันจะยิ่งใหญ่ แต่ก็ไม่นะครับผมโอเคงั้นเราไปที่รีวิวตัวละครแล้วผมอยากรีวิวมากเพราะตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ตี raid ได้เถื่อนมากๆนะครับผมโอเคครับผม ไปกันเลยครับผม โอเคนะครับผมเรามารีวิวไททันจู่โจมของเรากันเลยนะครับผมซึ่งผมได้ทำการถอดaccessory แล้วก็สัตว์เลี้ยงไปแล้วนะครับผมใส่แค่การ์ดเนาะ การ์ดผมก็คือ mythic นะครับผม3ใบอัพเต็มหมดนะครับโอเคเราจะมาเริ่มดูรีวิวเลยนะครับผม skill แรกครับผม ประมาณนี้นะครับผม damage นี่ 70,000 เลยนะ3ฮิตนะครับผม ติด cri ของผมก็ 150,000นะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม skill 1โอเค skill 2ครับผม จะเป็นการทุบพื้น3ฮิตนะครับผมซึ่ง damage แรงมากๆนะครับผม อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม skill 2ส่วน skill 3เนี่ยนะครับผมต้องอธิบายนิดหนึ่งนะว่า skill 3คือเราจะกดปุ๊บแล้วเราจะคำรามนะครับผมเมื่อเราคำรามแล้ว skill 1กับ2เราจะ no cooldown นะครับผมและเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ skill 3ครับผม ปึ๊บแล้วจากนั้นเราก็สามารถที่จะ spam skill ได้เลยครับผม ดูนะครับสแปมได้เยอะแค่ไหน <laughs> สแปมได้เยอะมากๆนะครับผมบอกเลยตัวนี้ผมถึงได้บอกนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวที่ลง raid ได้โหดมากๆนะครับผม ก็คือเวลาแบบว่าแต่ว่ามีข้อเสียนะครับคือเวลาเรากด skill 3ใช่ไหมครับเราจะอมตะนะอมตะปุ๊บแล้วพอเราขึ้นเข้าช่วงที่ no cooldown skill ปุ๊บเราจะไม่อมตะเนาะ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ ผมเปิดกด E โอเคนะเดี๋ยวไปนะครับผม ulti เลยนะครับผมเพื่อความเร็วเนาะ ulti นี่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างผิดคาดจากของผมมากเลยนะค่อนข้างผิดคาดจากที่ผมคิดเลยเพราะว่าตอนแรกที่ผมคิดว่า ulti น่าจะเป็นแบบว่า skill หนึ่งใช่ไหมแล้วก็เป็นหนามอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นวงรอบๆตัวใหญ่ๆนะครับผม ulti นี่เป็นอย่างนี้นะครับผมคุณผู้ชมดูครับผม นี่นะครับโอ้โห ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมกด no cooldown ดู damage กันหน่อยนะ damage นี่นะ200,000นะติดคี400,000นะฮะ ประมาณ 3-4 ฮิตได้นะผมประมาณนั้น ประมาณ4นะประมาณ4โอเคนี่โอ้โห บอกแล้วนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ลง raid ได้โหดมากๆนะครับผมโหดมากๆจริงๆนะครับผมขอแนะนำให้ซื้อนะผมตัวนี้ลง story เนี่ยลงด่านเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันดีหรือเปล่านะผมเพราะว่าผมลงแค่ลง raid ซึ่งผมบอกเลยว่าลง raid ตัวเนี้ยดีกว่าเนซึโกะดีกว่า ลิลิมที่เพิ่งออกจากตู้ไปนะครับผมบอกเลยนะครับดี มากๆนะครับผมดีมากๆเลยโอเคนะครับผมงั้นก็ สำหรับการจบคลิปนั้น ขอให้คุณผู้ชมนั้นไปดูคลิปที่ผมตัดมาจาก live stream ดีกว่านะครับผม เจอกันครับผม อะไรนะผมบอกเลยว่าสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมตัดมาจากช่วงที่ผม stream จบนะครับผมนี่ก็คือคนที่เล่นกับเราทั้งหมดนะเพื่อนทักทายหน่อยสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับผมนี่ก็คือคนที่เล่นกับเราทั้งหมดใน stream นะครับผม stream ตั้งแต่ประมาณช่วง1 ทุ่มนะครับผมขึ้นไปนะครับผมอาจจะมาก่อนเวลาได้นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วก็การ stream ครั้งต่อไปนะครับผมอย่าลืมมาติดตามดูกันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปและ stream ถัดไป เจอกันครับผม